สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเกษตรอีสานใต้ ที่อุบล
มาเที่ยวกันเยอะนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวดอกไม้ มานี่มานี่ นี่ค่ะดอกกุหลาบแล้วก็มีดอก เฮ้ยแบบนี้สวยมากเลย เดี๋ยวยังมีดอกอีกนะคะ แต่ว่า ยังมันมีหลายสีอยู่ นี่ไง
ไปดูข้างใน
โอเค ไปดูข้างใน โอ้เจอกระบองเพชรด้วย กระบองเพชร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ
อู้
หากท่านใดต้องการตัดผม ทางซุ้มเทคนิคนครอุบล มีบริการตัดผมฟรี
มีปลา มี
ให้บริการตั้งแต่เวลา
ข้างล่างด้วย
9 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้นเล็กจิ๋วๆก็มี
เขาไปเปลี่ยนกระถางเขาปลูก ใส่กระถาง
นี่จ้า นี่ก็แม่
อ๋อตอนนี้มันเป็น
อู้นี่ไงนี่ไง
กันแต่เป็นแวนด้า
เล็กๆ
ตัวดอกเล็กหน่อยนึงนะคะ
ดอกต้นเนี้ย สวยมากเลย เดี๋ยวลองไปดูอีกอันนึงว่ามันมีอีกหรือเปล่า อู้
เห็นไหม
มีตุ๊กตาตั้งโชว์ด้วย สวยนะน่ารัก
ครับ
มีอันแบบจิมเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวต่อ แดดร้อนอ่ะ อู้
และป่าไม้ สู่เกษตรและป่าไม้ไทยมูลค่าสูง
หนูเหมือนที่ซื้อเสื้อ
จำลองการจัดการพื้นที่โดยใช้ระบบวนเกษตร จำลองการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์
มามา
สวยมากเลย
หนูวิ่งไปทางนู้นดูสิปลาข้าวแกงมาลูกมา
และใช้วิธีธรรมชาติ การทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ที่บดสับแล้ว นิทรรศการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับภาวะโลกร้อน ความรู้เกี่ยวกับคาร์บอนเครดิต แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือนิเวศบริการและนวัตกรรมจากใบลาน สภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี นำเสนอเทคโนโลยีการเกษตร
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ ดอกทานตะวันแล้ว นี่ค่ะดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเยอะเลย อุ้ยเจอดอกแมงกะพรุน ทำกระดาษทำเองเลย
7 ณ โรงแรมอีเพลส เวลา 9 ถึง 12 นาฬิกา 30 นาที
โอ้
กรมส่งเสริมสหกรณ์
สวยมากเลย
นำเสนอการแสดงและสาธิตผลิตภัณฑ์สินค้าของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพที่อยู่ในเครือข่ายของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงดอกไม้
การจัดตั้งสหกรณ์ การฝึกอบรมและพัฒนาทักษะอาชีพเช่นการทำแซนด์วิชให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตร
สวยมากเลยนะคะ เดินเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์เรียบร้อยแล้ว มีกวางมีอะไรมีจระเข้ด้วย
4.0 ระบบ Big Data ระบบโค้ชชิ่งโปรแกรม แพลตฟอร์ม
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เกี่ยวกับการผลิต
มีอะไรบ้างนะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี
อุ้ยมีหมูด้วย
นิทรรศการกระบวนการผลิตในระยะต่างๆ
ฉีกหน่อยลูกฉีกหน่อย
ป้าจันเจอนกด้วย
อ่ะ นู่นป้อนแบบพี่เขา
นี่พามาดูหมูหมูน้อยหมูน้อย
ไก่อุ้ยเจอหมู ไปเอาให้หมูกินไหม เอาให้หมู
ป้อนกระต่ายป้อนหมูได้นะคะ
เท่าไหร่ครับ
เอาให้หมู
หมูนี้นะคะ
เท่าไหร่ครับ
50จ้า ด้านนี้เลย ค่ะ อันนี้ก่อนเออมาเออเดี๋ยว
เอาผาดมา นี่ป้อนเลยป้อนเลยยื่นลงไปให้หมูดูด
ป้อนเลยป้อนเลยนั่นแหละ
ถือไว้หนูก็ถือไว้ ถือไว้สิ
น่ากลัว
เฮียความแล้ว
โอ้โห แรงเยอะมากเลย น่ากลัว
ป้อนอะไรจ๊ะ ครับตะกร้าละ50จ้า
แรงเยอะ แรงเยอะ น่ากลัว พ่อจ๋าต่อไปไปอีกร้านหนึ่งได้ไหมอะ
กระต่ายไปด้วยไหมกระต่ายเข้าเล่นได้เลยเข้าได้นะคะ
วางเลยลูกวางให้พี่ครับ
นี่ไงอีกร้านหนึ่ง เย้
กัดมือมันจะกัดมืออุ้ย
อยากพี่ตาย กัดมือ จะตาย
มาดูเนี่ยหมูแคะเนี่ย นี่หมูแคะเนี่ยมาดูมาดูมาดู เลี้ยงนมหมูเนี่ย
เย้
หลายหลายเลยนมมันดียิ้มก่อน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ น้องเต้ฮือขอบ๊ายบายก่อนนะคะเต้ฮือ